นี่เพราะฉะนั้นบุญนั้นควรสร้างเอาไว้ อย่างที่เราบวชอย่างนี้ อานิสงส์ของการบวชนี่ไม่ใช่น้อย โอกาสที่เราจะได้พ้นทุกข์ในวัฏสงสารนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ชาตินี้ก็ชาติต่อไป เหมือนพาหิยะทารุจิริยะนะ พาหิยะทารุจิริยะเนี่ย ตั้งแต่สมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้านามว่ากัสสปะ คนไม่พูดง่ายๆเรียกว่าศาสนาเสื่อมจากใจคน เพราะคนไม่เคารพ พระสงฆ์ก็ปฏิบัตินอกลู่นอกทาง มีภิกษุห้ารูป เกิดธรรมสังเวช เป็นเหตุให้ชวนกัน ออกไปปฏิบัติธรรมเอาคอเป็นประกันเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ก็ชวนกันออกไปถึงเขาหัวโล้นลูกหนึ่ง เอาบันไดพาดแล้วก็ แล้วก็ขึ้นไปว่างั้นเนี่ยนะ แต่ขึ้นไปแล้วไม่มีทางลงว่างั้นเถอะ ก็เลยบอกกันว่าใครอาลัยในชีวิตอย่าขึ้น ถ้าใครไม่อาลัยในชีวิตขึ้น ทั้งห้ารูปเด็ดทุกรูป ใจเด็ดทุกรูป พอขึ้นไปถึงภูเขา เรียบร้อยแล้วผลักบันไดเลย พอผลักบันไดแล้วทำยังไงปฏิบัติธรรม ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ พระสังฆเถระผู้เป็นหัวหน้าหมู่ บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณ ไปบิณฑบาตได้ครับเหาะไปเลยครับ เอาข้าวมาถวาย ภิกษุอีกสี่รูปภิกษุอีกสี่รูปก็ไม่ฉัน ถ้าผมไม่ได้เหมือน ท่านพวกกับผมก็ยอมตาย เพราะไม่มีกติกากันไว้ ท่านก็ไม่ว่าอะไร วันที่สองพระอนุเถระได้บรรลุเป็นพระอนาคามีพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาเหมือนกันอภิญญา ไปบิณฑบาตที่อื่นได้นำมาถวายอีกสามรูปสามรูปก็ไม่ยอมฉัน สามรูปนั้นเดินโยกมนั่งภาวนา จนมรณภาพ บนภูเขาหัวโล้นนั้น อานิสงส์ของการประพฤติปฏิบัติธรรม ทำให้เวียนว่ายตายเกิด ในสุคติภพสุคติภูมิมาตามลำดับ ไม่ลงสู่อบายภูมิเลยเห็นไหม นี่อานิสงส์เบื้องต้นนะนี่นะ และในที่สุด พูดสรุปสั้นๆ สมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา มาเกิดเป็นคนทีนี้ พอมาเกิดเป็นคนน่ะ ก็ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่นะ บาปบางอย่างมันก็มีอยู่เพราะคนเราไหว้ทั้งผีไหว้ทั้งพระ เห็นอะไรก็ไหว้ดะไปหมด <laughs> เห็นพระก็ไหว้ เห็นศาลเจ้าก็ไหว้ <laughs> เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ ลงสำเภาไป สำเภาแตกว่ายน้ำเข้าฝั่ง พอว่ายน้ำเข้าฝั่งแล้วเป็นยังไง ผ้ามันก็ไม่มี แก้ผ้าขึ้นไปบนบ้าน ไปเจอบ้านที่ชอบ อาเจลกะชีเปลือยด้วย พอเขาเห็นแก้ผ้าไปเท่านั้นแล้วเขาบอกแหมพระอรหันต์มาเรามาแล้ว พระผู้เป็นเจ้าเรามาแล้ว หาข้าวหาปลาหาน้ำอะไรมาถวาย <laughs> เป็นถึงขนาดนั้นนะนะ ท่านก็สำคัญว่าท่านเป็นพระอรหันต์ พระพรหม ท่านสำเร็จเป็นพระอนาคามีไปเกิดในสุทธาวาสพรหม พิจารณาดูเอ๊ะเพื่อนของเรา ไปยังไงมายังไงบรรลุทำอะไรบ้างแล้วเนาะ อุ้ยตายแล้วแก้ผ้าอยู่ <laughs> แก้ผ้าอยู่ พระพรหมก็เลยลงมาเตือนสติ โน้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พอได้ยินคำว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ เกิดหิริโอตปะเลยไปเลยว่างั้นเถอะ อันนี้พูดสั้นๆนะพอไปถึงก็ สว่างพอดีพระพุทธเจ้ากำลังบิณฑบาตอยู่ เดินบิณฑบาตอยู่พอไปถึงแล้วก็ นั่งลงแล้วก็ไหว้เลยว่างั้นเถอะ ขอฟังธรรม พอเห็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นแล้วก็เกิดปีติ น้ำตาไหลว่างั้นเถอะตัวเบาเหมือนจะปลิวว่างั้นเถอะอิ่มอกอิ่มใจเสียเหลือเกินเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนมีบุญ พอปีติเกิดขึ้นมากๆพระองค์ก็ไม่แสดงธรรมเพราะแม้แสดงธรรมก็ไม่เข้าใจในธรรม อันนี้ทำความเข้าใจนะ ปีตินี่ถ้าเราหลงเป็นวิปัสสนูปกิเลสนะ แม้เป็นอาหารใจเกิดจาก จิตอันเป็นมหากุศลก็จริงอยู่แต่ถ้าหลงนะนะทำให้วิปัสสนาเศร้าหมองนะ นี่ของดีๆก็ทำให้เสียหายเหมือนกัน ถ้าผู้ไม่รู้ปฏิบัติ พระองค์ก็ตรัสว่าเรากำลังบิณฑบาตอยู่ค่อยฟังทีหลังเถอะ พาหิยะพาหิระทายุแต่พาหิยะทารุจิริยะ ก็เลยทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระพุทธองค์นั้นไม่ทราบว่าชีวิตของข้าพระองค์นะ จะอยู่ได้ จะอยู่ได้นานขนาดไหน ชีวิตของข้าพระองค์อาจจะตายก่อนที่พระองค์จะบิณฑบาตเสร็จ ทูลถึงขนาดนั้น หรือพระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานก่อนข้าพระองค์ อะไรต่างๆพูดอย่างเงี้ยทูลครั้งแรกพระองค์ก็ไม่แสดงธรรมครั้งที่สองก็ไม่ตรัสครั้งที่สามจึงตรัส ยืนเทศเลยฮะ อยู่กลางถนนนั่นนี่นะ พอเทศได้ฟังไม่ได้มากเลย ขันธ์ห้านี้เป็นมาร เบญจขันธ์นี่นะ รูปก็เป็นมาร เวทนาก็เป็นมาร สัญญาก็เป็นมารสังขารก็เป็นมารวิญญาณก็เป็นมาร ขันธ์ห้านี่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา พระองค์เพียงแสดงธรรมไม่มากเลย บรรลุเป็นพระอรหันต์ทันทีอานิสงส์ที่ไปปฏิบัติธรรม บนภูเขาหัวโล้นลูกนั้นเห็นไหม ในที่สุดสำเร็จเป็นพระอรหันต์นั่นนะนะ บุญให้ผลสมบูรณ์แบบ แต่ว่าบาปทีนี้ ติดตามมาแล้วทีนี้ นะติดตามมาแล้ว ขอบวชพระองค์ก็เลยไปหาบริขารมาเถอะจะบวชให้ เพราะว่าพระองค์พิจารณาดูแล้วว่าไอ้ พาหิยะ ยะทารุจิริยะแม้เคยบวชมาก็ตามไม่เคยถวายทานคือไตรจีวรเลย ไตรจีวรไม่เคยให้ทานเลย พบในไหนก็ไม่เคยถวายไตรจีวร เพราะฉะนั้นพระองค์บวชให้ไม่ได้ อานิสงส์ของการถวายผ้าไตรจีวรสูงสุดก็คือตรงนี้ครับ อิทธิไมไตรจีวร ถ้าหากว่าไปพบพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งฟังธรรมะแล้ว ขอบวชพระองค์จะประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาให้ อิทธิไมไตรจีวรเรียกว่าไตรจีวรอันสำเร็จแล้วด้วยฤทธิ์ บุญญฤทธิ์ จะมาคล้องกายทันที เหมือนพระเถระ นี่ถ้าพระองค์ประทาน เอหิภิกขุปสัมปทาให้นะนะเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด พอพระองค์ตรัสเพียงเท่านี้ ไตรจีวรที่เคยบำเพ็ญเคยให้ทานมาแต่ภพใดๆก็ตามมางั้นเถอะ จะเกิดเป็นบุญญฤทธิ์มาคล้องกายทันที เพศของฤหัสถ์หมดไปเพศบรรพชิตเกิดขึ้นมาแทนที่ นี่อานิสงส์ของการถวายไตรจีวรเป็นเช่นนั้น แต่พาหิยะทารุจิริยะไม่ได้เคยทำมา พระองค์ก็เลยไปหาบริขารมาเถอะตถาคตจึงจะบวชให้ พอออกไป รับสายพระเนตรว่างั้นเถอะ พระองค์มองไม่เห็นแล้ว <coughs> ยักษินีอยู่ใน <laughs> ร่างของแม่โคนม กระโดดขวิดอย่างแรง พอกระโดดขวิดแล้วก็ท่านก็ถึงแก่ ถ้าพูดภาษาบ้านเราก็เรียกว่า มรณภาพแต่ว่าพระอรหันต์เนี่ยนะ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ยังไม่ได้บวชเลยนะนี่นะ พระเถระรูปนี้ ก็เรียกว่านิพพาน นี่คนละเรื่องกันนะ มรณภาพก็ดีตายก็ดีอันเดียวกันนะ แต่นิพพานนี่ไม่ใช่ นี่ท่านก็นิพพานว่างั้นเถอะ ทำไมท่านจึงถูก แม่โคนมไอ้ยักษ์ยักษินีไปสิงแม่โคนมแล้วกระโดดขวิด ก็เพราะว่ายักษินีตนนี้นะนะมันจองกรรมจองเวรเอาไว้ จองกรรมจองเวร เรื่องอะไร แต่ก่อนนะนะพาหิยะทารุจิริยาเป็นลูกเศรษฐี พาหญิงโสเพณีนครโสเพณีนครโสเพณีแปลว่าหญิงงามเมืองครับ ไม่ใช่น่าเกลียดตรงไหนนะ เดี๋ยวนี้เรามาใช้ว่าโสเพณีโสเพณีหญิงผู้มีความงดงาม บ้านเขาเอิ่นว่ากะลี แต่สมัยโน้นนั่นนะพระราชาแต่งตั้งนะ นครโสเพณี แปลว่า หญิงผู้มีความงดงามในเมืองนั้น ตั้งเป็นตำแหน่งนะนี่นะ ตำแหน่งโสเพณีเนี่ย พอลูกเศรษฐี ให้เงินให้ทองให้สิ่งให้ของเอาไปอภิรมย์ชมเชย เสร็จแล้วก็ฆ่าเอาสิ่งของเขา เขาก็เลยจองกรรมจองเวรเอาไว้ นี่ คนเรามันทำทั้งบุญทำทั้งบาป เวลาบุญให้ผลได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เวลาบาปให้ผล <coughs> อันนี้ท่านเรียกว่าวิบากขันธ์ วิบากขันธ์นั่นนี่นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มันมีผลของมันอยู่ เพราะฉะนั้นแม้ท่านจะถูกแม่โคนมขวิดแต่ท่าน ก็จิตบริสุทธิ์เหมือนเดิม นี่พระอรหันต์เป็นเช่นนั้นครับ มันเป็นวิบากของขันธ์ครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วถ้ายังยังป่วยอยู่ ร่างกายยังแก่ยังเจ็บยังป่วยอยู่ ก็ยังเสื่อมสลายไปอยู่ เพราะอะไรอันนั้นเป็นเรื่องของวิบากขันธ์ ไม่ใช่เรื่องของจิต แม้ร่างกายมันจะแก่เจ็บป่วย สุดท้ายมันก็สลายแต่จิตของผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วยังบริสุทธิ์เหมือนเดิม อันนี้ทำความเข้าใจนะ อย่าไปว่าพระอรหันต์ตายนะ มันคนละโลกครับ พระอรหันต์ภูมิจิตภูมิใจของท่านอยู่เหนือโลกครับ เพราะฉะนั้นแม้จะโดนวัวขวิดครับ แต่ชีวิตท่านจบแน่ครับ แต่จิตของท่านบริสุทธิ์ สงบเหมือนเดิม ในที่สุดท่านก็ นิพพาน อันนี้คือปรารภเพื่อทราบระหว่างบุญและบาปมันให้ผลไม่เหมือนกัน ในภพเดียวชาติเดียวนั้น ผลบุญอาจจะปรากฏ และบางครั้งผลบาปอาจจะปรากฏ เพราะฉะนั้นเราทุกท่านทุกคนที่ทราบดีบางครั้งเนี่ย ลำบากเหลือเกิน แต่บางครั้งก็รู้สึกว่ามันราบรื่นซะเหลือเกิน อันนี้ให้จำหลักเอาไว้ว่างั้นเถอะ ว่าผลบาปเป็นยังไงผลบุญเป็นยังไง มันให้ผลทีละขณะ ถ้าบาปให้ผลบุญไม่มีสิทธิ์ ถ้าบุญให้ผลบาปไม่มีสิทธิ์ ถ้าเรานึกย้อนถึงชีวิตของเรามันจะทราบชัด นี่เพราะฉะนั้นบุญนั้นควรสร้างเอาไว้ อย่างที่เราบวชอย่างนี้ อานิสงส์ของการบวชนี่ไม่ใช่น้อย โอกาสที่เราจะได้พ้นทุกข์ในวัฏสงสารนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ชาตินี้ก็ชาติต่อไป เหมือนพาหิยะทารุจิริยะนะ พาหิยะทารุจิริยะเนี่ย ตั้งแต่สมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้านามว่ากัสสปะ คนไม่พูดง่ายๆเรียกว่าศาสนาเสื่อมจากใจคน เพราะคนไม่เคารพ พระสงฆ์ก็ปฏิบัตินอกลู่นอกทาง มีภิกษุห้ารูป เกิดธรรมสังเวช เป็นเหตุให้ชวนกัน ออกไปปฏิบัติธรรมเอาคอเป็นประกันเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ก็ชวนกันออกไปถึงเขาหัวโล้นลูกหนึ่ง เอาบันไดพาดแล้วก็ แล้วก็ขึ้นไปว่างั้นเนี่ยนะ แต่ขึ้นไปแล้วไม่มีทางลงว่างั้นเถอะ ก็เลยบอกกันว่าใครอาลัยในชีวิตอย่าขึ้น ถ้าใครไม่อาลัยในชีวิตขึ้น ทั้งห้ารูปเด็ดทุกรูป ใจเด็ดทุกรูป พอขึ้นไปถึงภูเขา เรียบร้อยแล้วผลักบันไดเลย พอผลักบันไดแล้วทำยังไงปฏิบัติธรรม ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ พระสังฆเถระผู้เป็นหัวหน้าหมู่ บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณ ไปบิณฑบาตได้ครับเหาะไปเลยครับ เอาข้าวมาถวาย ภิกษุอีกสี่รูปภิกษุอีกสี่รูปก็ไม่ฉัน ถ้าผมไม่ได้เหมือน ท่านพวกกับผมก็ยอมตาย เพราะไม่มีกติกากันไว้ ท่านก็ไม่ว่าอะไร วันที่สองพระอนุเถระได้บรรลุเป็นพระอนาคามีพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาเหมือนกันอภิญญา ไปบิณฑบาตที่อื่นได้นำมาถวายอีกสามรูปสามรูปก็ไม่ยอมฉัน สามรูปนั้นเดินโยกมนั่งภาวนา จนมรณภาพ บนภูเขาหัวโล้นนั้น อานิสงส์ของการประพฤติปฏิบัติธรรม ทำให้เวียนว่ายตายเกิด ในสุคติภพสุคติภูมิมาตามลำดับ ไม่ลงสู่อบายภูมิเลยเห็นไหม นี่อานิสงส์เบื้องต้นนะนี่นะ และในที่สุด พูดสรุปสั้นๆ สมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา มาเกิดเป็นคนทีนี้ พอมาเกิดเป็นคนน่ะ ก็ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่นะ บาปบางอย่างมันก็มีอยู่เพราะคนเราไหว้ทั้งผีไหว้ทั้งพระ เห็นอะไรก็ไหว้ดะไปหมด <laughs> เห็นพระก็ไหว้ เห็นศาลเจ้าก็ไหว้ <laughs> เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ ลงสำเภาไป สำเภาแตกว่ายน้ำเข้าฝั่ง พอว่ายน้ำเข้าฝั่งแล้วเป็นยังไง ผ้ามันก็ไม่มี แก้ผ้าขึ้นไปบนบ้าน ไปเจอบ้านที่ชอบ อาเจลกะชีเปลือยด้วย พอเขาเห็นแก้ผ้าไปเท่านั้นแล้วเขาบอกแหมพระอรหันต์มาเรามาแล้ว พระผู้เป็นเจ้าเรามาแล้ว หาข้าวหาปลาหาน้ำอะไรมาถวาย <laughs> เป็นถึงขนาดนั้นนะนะ ท่านก็สำคัญว่าท่านเป็นพระอรหันต์ พระพรหม ท่านสำเร็จเป็นพระอนาคามีไปเกิดในสุทธาวาสพรหม พิจารณาดูเอ๊ะเพื่อนของเรา ไปยังไงมายังไงบรรลุทำอะไรบ้างแล้วเนาะ อุ้ยตายแล้วแก้ผ้าอยู่ <laughs> แก้ผ้าอยู่ พระพรหมก็เลยลงมาเตือนสติ โน้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พอได้ยินคำว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ เกิดหิริโอตปะเลยไปเลยว่างั้นเถอะ อันนี้พูดสั้นๆนะพอไปถึงก็ สว่างพอดีพระพุทธเจ้ากำลังบิณฑบาตอยู่ เดินบิณฑบาตอยู่พอไปถึงแล้วก็ นั่งลงแล้วก็ไหว้เลยว่างั้นเถอะ ขอฟังธรรม พอเห็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นแล้วก็เกิดปีติ น้ำตาไหลว่างั้นเถอะตัวเบาเหมือนจะปลิวว่างั้นเถอะอิ่มอกอิ่มใจเสียเหลือเกินเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนมีบุญ พอปีติเกิดขึ้นมากๆพระองค์ก็ไม่แสดงธรรมเพราะแม้แสดงธรรมก็ไม่เข้าใจในธรรม อันนี้ทำความเข้าใจนะ ปีตินี่ถ้าเราหลงเป็นวิปัสสนูปกิเลสนะ แม้เป็นอาหารใจเกิดจาก จิตอันเป็นมหากุศลก็จริงอยู่แต่ถ้าหลงนะนะทำให้วิปัสสนาเศร้าหมองนะ นี่ของดีๆก็ทำให้เสียหายเหมือนกัน ถ้าผู้ไม่รู้ปฏิบัติ พระองค์ก็ตรัสว่าเรากำลังบิณฑบาตอยู่ค่อยฟังทีหลังเถอะ พาหิยะพาหิระทายุแต่พาหิยะทารุจิริยะ ก็เลยทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระพุทธองค์นั้นไม่ทราบว่าชีวิตของข้าพระองค์นะ จะอยู่ได้ จะอยู่ได้นานขนาดไหน ชีวิตของข้าพระองค์อาจจะตายก่อนที่พระองค์จะบิณฑบาตเสร็จ ทูลถึงขนาดนั้น หรือพระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานก่อนข้าพระองค์ อะไรต่างๆพูดอย่างเงี้ยทูลครั้งแรกพระองค์ก็ไม่แสดงธรรมครั้งที่สองก็ไม่ตรัสครั้งที่สามจึงตรัส ยืนเทศเลยฮะ อยู่กลางถนนนั่นนี่นะ พอเทศได้ฟังไม่ได้มากเลย ขันธ์ห้านี่เป็นมาร เบญจขันธ์นี่นะ รูปก็เป็นมาร เวทนาก็เป็นมาร สัญญาก็เป็นมารสังขารก็เป็นมารวิญญาณก็เป็นมาร ขันธ์ห้านี่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา พระองค์เพียงแสดงธรรมไม่มากเลย บรรลุเป็นพระอรหันต์ทันทีอานิสงส์ที่ไปปฏิบัติธรรม บนภูเขาหัวโล้นลูกนั้นเห็นไหม ในที่สุดสำเร็จเป็นพระอรหันต์นั่นนะนะ บุญให้ผลสมบูรณ์แบบ แต่ว่าบาปทีนี้ ติดตามมาแล้วทีนี้ นะติดตามมาแล้ว ขอบวชพระองค์ก็เลยไปหาบริขารมาเถอะจะบวชให้ เพราะว่าพระองค์พิจารณาดูแล้วว่าไอ้ พาหิยะ ยะทารุจิริยะแม้เคยบวชมาก็ตามไม่เคยถวายทานคือไตรจีวรเลย ไตรจีวรไม่เคยให้ทานเลย พบไหนๆก็ไม่เคยถวายไตรจีวร เพราะฉะนั้นพระองค์บวชให้ไม่ได้ อานิสงส์ของการถวายผ้าไตรจีวรสูงสุดก็คือตรงนี้ครับ อิทธิไมไตรจีวร ถ้าหากว่าไปพบพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งฟังธรรมะแล้ว ขอบวชพระองค์จะประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาให้ อิทธิไมไตรจีวรเรียกว่าไตรจีวรอันสำเร็จแล้วด้วยฤทธิ์ บุญญฤทธิ์ จะมาคล้องกายทันที เหมือนพระเถระ นี่ถ้าพระองค์ประทาน เอหิภิกขุอุปสัมปทาให้นะนะเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด พอพระองค์ตรัสเพียงเท่านี้ ไตรจีวรที่เคยบำเพ็ญเคยให้ทานมาแต่พบใดๆก็ตามมางั้นเถอะ จะเกิดเป็นบุญญฤทธิ์มาคล้องกายทันที เพศของฤหัสถ์หมดไปเพศบรรพชิตเกิดขึ้นมาแทนที่ นี่อานิสงส์ของการถวายไตรจีวรเป็นเช่นนั้น แต่พาหิยะทารุจิริยะไม่ได้เคยทำมา พระองค์ก็เลยไปหาบริขารมาเถอะตถาคตจึงจะบวชให้ พอออกไป รับสายพระเนตรว่างั้นเถอะ พระองค์มองไม่เห็นแล้ว <coughs> ยักษินีอยู่ใน <laughs> ร่างของแม่โคนม กระโดดขวิดอย่างแรง พอกระโดดขวิดแล้วก็ท่านก็ถึงแก่ ถ้าพูดภาษาบ้านเราก็เรียกว่า มรณภาพแต่ว่าพระอรหันต์เนี่ยนะ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ยังไม่ได้บวชเลยนะนี่นะ พระเถระรูปนี้ ก็เรียกว่านิพพาน นี่คนละเรื่องกันนะ มรณภาพก็ดีตายก็ดีอันเดียวกันนะ แต่นิพพานนี่ไม่ใช่ นี่ท่านก็นิพพานว่างั้นเถอะ ทำไมท่านจึงถูก แม่โคนมไอ้ยักษ์ยักษินีไปสิงแม่โคนมแล้วกระโดดขวิด ก็เพราะว่ายักษินีตนนี้นะนะมันจองกรรมจองเวรเอาไว้ จองกรรมจองเวร เรื่องอะไร แต่ก่อนนะนะพาหิยทารุจิริยาเป็นลูกเศรษฐี พาหญิงโสเพณีนครโสเพณีนครโสเพณีแปลว่าหญิงงามเมืองครับ ไม่ใช่น่าเกลียดตรงไหนนะ เดี๋ยวนี้เรามาใช้ว่าโสเพณีโสเพณีหญิงผู้มีความงดงาม บ้านเขาเอิ่นว่ากะลี แต่สมัยโน้นนั่นนะพระราชาแต่งตั้งนะ นครโสเพณี แปลว่า หญิงผู้มีความงดงามในเมืองนั้น ตั้งเป็นตำแหน่งนะนี่นะ ตำแหน่งโสเพณีเนี่ย พอลูกเศรษฐี ให้เงินให้ทองให้สิ่งให้ของเอาไปอภิรมย์ชมเชย เสร็จแล้วก็ฆ่าเอาสิ่งของเขา เขาก็เลยจองกรรมจองเวรเอาไว้ นี่ คนเรามันทำทั้งบุญทำทั้งบาป เวลาบุญให้ผลได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เวลาบาปให้ผล <coughs> อันนี้ท่านเรียกว่าวิบากขันธ์ วิบากขันธ์นั่นนี่นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มันมีผลของมันอยู่ เพราะฉะนั้นแม้ ท่านจะถูกแม่โคนมขวิดแต่ท่าน ก็จิตบริสุทธิ์เหมือนเดิม นี่พระอรหันต์เป็นเช่นนั้นครับ มันเป็นวิบากของขันธ์ครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วถ้ายังยังป่วยอยู่ ร่างกายยังแก่ยังเจ็บยังป่วยอยู่ ก็ยังเสื่อมสลายไปอยู่ เพราะอะไรอันนั้นเป็นเรื่องของวิบากขันธ์ ไม่ใช่เรื่องของจิต แม้ร่างกายมันจะแก่เจ็บป่วย สุดท้ายมันก็สลายแต่จิตของผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วยังบริสุทธิ์เหมือนเดิม อันนี้ทำความเข้าใจนะ อย่าไปว่าพระอรหันต์ตายนะ มันคนละโลกครับ พระอรหันต์ภูมิจิตภูมิใจของท่านอยู่เหนือโลกครับ เพราะฉะนั้นแม้จะโดนวัวขวิดครับ แต่ชีวิตท่านจบแน่ครับ แต่จิตของท่านบริสุทธิ์ สงบเหมือนเดิม ในที่สุดท่านก็ นิพพาน อันนี้คือปรารภเพื่อทราบระหว่างบุญและบาปมันให้ผลไม่เหมือนกัน ในภพเดียวชาติเดียวนั้น ผลบุญอาจจะปรากฏ และบางครั้งผลบาปอาจจะปรากฏ เพราะฉะนั้นเราทุกท่านทุกคนที่ทราบดีบางครั้งเนี่ย ลำบากเหลือเกิน แต่บางครั้งก็รู้สึกว่ามันราบรื่นเหลือเกิน อันนี้ให้จำหลักเอาไว้ว่างั้นเถอะ ว่าผลบาปเป็นยังไงผลบุญเป็นยังไง มันให้ผลทีละขณะ ถ้าบาปให้ผลบุญไม่มีสิทธิ์ ถ้าบุญให้ผลบาปไม่มีสิทธิ์